กระต่ายสีฟ้าฟ้ากินน้ำเหรอ
กินน้ำเลย มันได้กินน้ำใหม่แล้วอ่า
เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืมมันกินน้ำน้ำก็จะออกมา น้ำออกมาปุ๊บอากาศก็กลับเข้าไปแทน
อากาศอากาศของกระต่ายเหรอ
ใช่
แล้วก็จะเข้าไปแล้วกระต่ายจะได้กิน
อืม
ทำไมพ่อไม่ทำแบบนี้ เอา
เอาดูมันเกามันเกา
ทำไมไม่เอาท่อมันออกอ่ะ
รอทำไมลูก
ไม่เอาท่อมันออกแล้วก็เอาจุกเล็กๆเนี่ย
ไม่ทำมันน้ำมันหยด
เอาจุกมันเล็กๆเนี่ย เอาที่เป็นวงกลมเล็กๆเอามันออกมันจะได้เข้าปากง่ายๆ
อืม เนี่ยมันกินอาหารหนูเราซื้ออาหารมาผิดนะ แต่มันก็กินอยู่ไม่เป็นไร
เป็นไรมันเป็นหนูหรือเปล่า
อืมน่าจะเป็นหนูแล้วมั้งกินไปกินมาก็จะเป็นหนู
กินไปกินมาเป็นหนูหรือไงสายฟ้า
อืม จะกินให้หมดก่อนนะค่อยซื้อใหม่นะ
ไม่เอา
มันกินอยู่นี่กินได้มันกินได้
เฮ้ย เย้ แต่เราไม่ต้องกินให้หมดหรอก
อืม
อย่า ทำไมพ่อไม่หนูบอกแล้วให้เลือกอาหารเม็ดเล็กๆไม่ใช่ว่าเลือกใหญ่ๆ
อืมก็พอดูผิดอ่ะ
ไม่เห็นน่ะนี่มันอาหารหนู
อืมอาหารหนูนะ
ไม่ใช่มันไม่เหมือนหนู
อืม
อันนี้อาหารสิงโต
สิงโตเหรอลูก
ใช่สิงโต
อาหารสิงโตกินอาหารเม็ดเหรอลูกอาหารสิงโตกินเนื้อ
อ้าว แต่ไม่มันไม่ แต่มันไม่เหมือนหนูอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่หนูหรือเปล่าไม่เหมือนกันเลย
อืม
เป็นไรเลือกผิดเหรอ
อืม
ฮะ เป็นบ้าเหรอเลือกผิดช่วยเลือกผิดกระต่ายช่วยเลือกผิด
ใช่เขาอยู่ในกล่องไปก่อนเนาะเดี๋ยวเขาไปซื้อซื้อกรงให้ใหม่นะ
ใช่อยู่ต้องอยู่ในกล่องไปก่อน
อืม
มันอ้วนขึ้นแล้วอ่ะ
อืมเก่งๆนะลูก
มันจะโตแล้วอ่ะ
ต้องโตเดี๋ยวมันเก่ง
ตัวอื่นไม่กินเก่ง
ๆใช่
แต่ตัวนี้กินเก่งอ้วนมากเลยไม่ถ่ายหนูทำไมอ่ะ
อืมนี่ไง ใส่หนูเลยไหม
กินเก่งเหรอ
อืม
กินเก่งใช่ไหม มองตากัน ไปกิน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 แล้ว
อืม
กินแล้ว กินก๊อกก๊อกเลยนี่ กินอยู่มันเป็นหนู
มันเป็นหนูเหรอลูกไม่ใช่มันเป็นกระต่าย
ใช่ กระต่ายอะไรทำไมมันยังกินอาหารหนูอยู่เลย
อืม นี่กระต่ายกระต่ายใคร
กระต่ายหนู
มันชื่ออะไรนะ
ชื่อสายฟ้า
ชอบหรือเปล่า
ชอบ โตแล้วนะอ้วนขึ้นเลยเนี่ย
อืม
อ้วนเหมือนหนูเลยดู
ไหนไหนโอ้โหท้องใหญ่เลย
อ้วนเหมือนกันเลยนะเนี่ยกระต่าย
ใช่เออกินเก่งไงหนูกินยังหนูกินข้าวยัง
ยางมันร้อนอ่ะ
ร้อนนะลูก
ใช่หนูก็เลยร้อนมันเย็น มันอยู่ในกล่องไม่ได้หรอกพ่อ
อืม
หาบ้านอื่นในกล่องก็ได้เนี่ยมันกัดกล่องจนกล่องจะพังอยู่เลยเนี่ย
อืม ครับ ครับ นี่ไงมันกินอยู่
มันกินฝั่งนู้นมั่ง พ่อทำไมเราไม่แยกอ่ะ
แยกอะไร
แยกอันเนี้ย แยกขวดน้ำอ่ะ
อ๋อแยกนี่แหละลูก
ไม่
แข็งแรงแล้ว
แข็งแรงขึ้นหรอ
แม่
ไหนขอจับหน่อยอุ้ยหนังเล็กลงแล้วอ่ะ
อืม
ดูดิพ่อลองจับ
มีกระดิ่งด้วยวันนี้มีให้กระดิ่งด้วย
กระดิ่งตึ้ง
กระดิ่งกิ้งกิ้งกองกิ้งกอง
เดี๋ยวมันก็กระดิ่ง รอก่อนมากินข้าวให้อิ่มก่อน
ใช่
ด้วย
สายฟ้า
ไฟฟ้าตูนหมึก
สายฟ้าออกมา
ไฟฟ้าตูนหมึกไฟฟ้าตูนหมึก
ทำมันทำมัน
ตีตูดโอ้ยมันเห็นหัวไหม
กินอิ่มแล้วก็เข้าไปสายฟ้าออกมา
เดี๋ยวส่องไฟให้ เอาเลย ส่อง
เอามาลัง
เลย
ลังเจ้าสายฟ้าอยู่นี่
นี่นี่ไฟฟ้า ฟ้าน้อย ฟ้าน้อย ฟ้าน้อยฟ้าน้อย พ่อทำข้าวให้หนูหน่อยข้าวร้อน
อืม กินหญ้าอยู่
หนูว่า กินหญ้าได้แล้วอะ ตอนนั้นกินหญ้าไม่ได้อะ
ครับครับ
คนสองวัวไม่เกี่ยวแบบนั้นนะครับ ตั้งแต่นั้นคือจะเริ่มทะเลาะกันแล้วเพราะว่าความคิดเห็นจะไม่ค่อยตรงกันสองวันก่อนนั้นมีงานมาจับกัน ใช่ไหม มันเป็นแรงกระตุ้นว่าแบบเหมือนแม่ปกป้องเขาไม่ได้ ประมาณนั้น ใช่เพราะปกติเขาก็เขาก็ชอบแม่อยู่ไอ้เรื่อง การปกป้องเขาไม่ได้อยู่แล้วนี่
แต่ไม่ว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไร ตำรวจก็อยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ เพื่อหามูลเหตุจูงใจอย่างละเอียดอีกครั้งรวมถึง